สวัสดีค่ะ วันนี้ไพรจะพามาปลูก Cape gooseberry นะคะ หรือว่าโทงเทงนั่นเองนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นโทงเทงฝรั่งนะคะ ไม่ใช่โทงเทงไทยนะคะ เพราะว่าโทงเทงไทยนั้นไม่จัดว่าเป็นผลไม้นะคะ ค่ะจะจัดว่าเป็นวัชพืชนะคะ แต่ว่าก็จะมีประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ค่ะ โดยที่ลักษณะของโทงเทงฝรั่งกับโทงเทงไทยนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ อย่างเช่นลักษณะของดอกแล้วก็ลักษณะของผลนะคะ ซึ่งโทงเทงฝรั่งนะคะ เขาจะมีลักษณะที่ลูกใหญ่กว่า แล้วก็ดอกใหญ่กว่านะคะ และลักษณะใบนะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ ซึ่งลักษณะของใบโทงเทงฝรั่งจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่าโทงเทงไทยนะคะ การนำไปปลูกนะคะ ไพรใช้วัสดุปลูกนะคะ หว่านเมล็ดใส่ในวัสดุปลูกแล้วก็พองอกนะคะ ไพรก็จะนำมาลงในถาดเพาะนะคะ ค่ะสำหรับวัสดุเพาะที่ไพรใช้นะคะ ไพรใช้พีทมอสนะคะ ในการเพาะก่อนที่จะนำมาลงในถาดนะคะ ค่ะสำหรับการเพาะ Cape gooseberry นะคะ ก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาที่เร็ว อัตราการงอกก็ค่อนข้างสูงนะคะ ไพรใช้เวลาในการเพาะประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ แล้วก็ นำมาลงในถาดเพาะอยู่ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ แล้วก็ค่อย ลงนำลงในแปลงปลูกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับ Cape gooseberry นะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ซึ่ง Cape gooseberry นะคะ ประโยชน์ที่เน้นๆที่เห็นกันแล้วก็ทราบกันดีนะ ก็คือมีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ เป็น antioxidant ได้ดีนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวิตามินซีนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะสูงปี๊ดเลยนะคะ ก็จะมีมากกว่ามะนาว หนึ่ง ลูกถึง สอง เท่าเลยนะคะ ในวิตามินซีของ Cape gooseberry นะคะ ส่วนใหญ่นะคะที่ปลูก Cape gooseberry เยอะก็จะเป็นทางภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทดลองปลูกของโครงการหลวงนะคะ โดยเมื่อก่อนนะคะ ในโครงการหลวงนี้แนะนำให้ประชากรในพื้นที่สูงนะคะ ปลูกเพื่อทดแทนฝิ่นนะคะ แต่ปัจจุบันก็มีการปลูกอย่างแพร่หลายนะคะ ส่วนรสชาติของ Cape gooseberry นะคะ ก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ มีลักษณะจะค่อนข้างไปทางมะเขือเทศผสมกับลูกองุ่นนะคะ ส่วนโทงเทงไทยนะคะ เขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ประโยชน์ส่วนใหญ่ที่คนไทยนิยมนำมารับประทานหรือว่าต้มเป็นยานะคะ ก็คือจะช่วยรักษาอาการไอเจ็บคอนะคะ ช่วยขับเสมหะนะคะ อันนี้คือโทงเทงไทยนะคะ ค่ะ สำหรับสวนของไพรนะคะ ก็เพิ่งนำมาปลูกเป็นครั้งแรกนะคะ เป็นการทดลองปลูกนะคะว่า โทงเทงฝรั่งนะคะ จะมีอัตราการงอกสูงหรือไม่ แล้วก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่นะคะ แล้วก็รสชาติเป็นเช่นไรนะคะ สรุปแล้วนะคะ ไพรก็สามารถที่จะปลูก Cape gooseberry ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำผลของ Cape gooseberry นั้นมารับประทานได้นะคะ และค่อนข้างดกด้วยนะคะ แต่ว่า Cape gooseberry ของไพรนะคะ จะมีลูกที่ไม่ค่อยใหญ่เหมือนกับโครงการหลวงนะคะ เพราะว่าไพรจะไม่เด็ดลูกของโทงเทงที่ออกมาจำนวนที่ค่อนข้างดกแล้วก็เยอะนะคะ ไม่เด็ดออกนะคะ ไม่คัดเลือก ก็จะปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้น ลูกที่ได้จึงไม่ใหญ่มากนะคะ ค่ะสำหรับการปลูกและการดูแล Cape gooseberry นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องดูแลมากมายนะคะ แค่กำจัดวัชพืช แล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำปกติเหมือนกับการปลูกผักทั่วไปนะคะ ค่ะเพียงแค่นี้เราก็รอเก็บผลผลิตได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่คิดจะปลูก Cape gooseberry นะคะ ก็ไม่ต้องคิดมากอีกแล้วนะคะ สามารถที่จะนำไปปลูกได้ และก็ผลประโยชน์ที่ได้ก็มีมากมายนะคะ ดังนั้นนะคะจึงอยากจะแนะนำให้ปลูก Cape gooseberry นะคะ ค่ะก็จะสามารถนำไปทำเป็นเมนูสลัดหรือว่าน้ำผักผลไม้ผสมกับอาหารชนิดต่างๆได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรับประทานสดได้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ